ผู้ได้รับการทดสอบปฏิบัติท่านอนยิง ปฏิบัติ ต่อไปกิจทดสอบกิจเฉพาะ การบรรจุ การยิง การแก้ไขเหตุติดขัด และการเลิกบรรจุ ผู้ได้รับการทดสอบบรรจุ
บรรจุ หนึ่งแขวนรางปืน สอง เปิดห้ามไกล สาม ตรวจรางเพลิง สี่บรรจุซองกระสุน ห้าปล่อยลูกเลื่อน
ผู้ได้รับการทดสอบเริ่มยิง
หนึ่ง ปลดห้ามไกล สองทำการยิง ปังปังปืนติดขัด หนึ่งตบซองกระสุน สอง ดึงคันหลัง สามตัวรางปืน สี่ ปล่อยลูกเลื่อน ห้าดันและส่งลูกเลื่อน หกทำการยิง
เลิกบรรจุ
หนึ่งบรรจุ หนึ่งเปิดห้ามไกล สอง ปลดซอง สาม เปิดรางปืน สี่ ตรวจดูรางเพลิง ห้าปล่อยลูกเลื่อน หก ปล่อยห้ามไกล เจ็ดยิงไปยังทิศทางที่ปลอดภัย
ผู้ได้รับการทดสอบลุก
หนึ่งแขวนรางปืน สองเปิดห้ามไกล สามตัวรางเพลิง สี่บรรจุซองกระสุน ห้าปล่อยลูกเลื่อน หนึ่งแขวนรางปืน สองเปิดห้ามไกล สามตรวจดูรางเพลิง สี่บรรจุซองกระสุน ห้าปล่อยลูกเลื่อน หนึ่ง เปิดลั่นไก สองทำการยิง ปังปังปืนติดขัด หนึ่งตบซองกระสุน สองดึงคันหลัง สามเปิดดูรังเพลิง สี่ เปิดลูกเลื่อน ห้าดันเครื่องช่วยส่งลูกเลื่อน หกยิงต่อไป